มนุษย์ทุกคนย่อมมีพ่อแม่ใช่ไหมคะ มีผู้ให้กำเนิดที่คอยดูแลแล้วก็เลี้ยงดูเรา คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู คอยดูแลจนเราเติบใหญ่เพื่อให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น แต่คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ ที่ท่านจะอยู่กับเราตลอดไป สักวันหนึ่งท่านก็ต้องจากโลกนี้ไป แต่เราจะทำยังไงให้เหมือนกับว่าท่านอยู่กับเราตลอดเวลา นี่ค่ะตะกรุดอรหันต์ค้ำดวงนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าตะกรุดพระคุณพ่อพระคุณแม่ ด้านในนี้นะคะจะสลักชื่อและนามสกุลของท่านทั้งสองไว้ แล้วก็ชื่อนามสกุลของเรา แล้วก็เข้าพิธีปลุกเสกโดยเกจิอาจารย์ดังนะคะ และก็อาจารย์ฤาษีคัมภีร์ค่ะ ใช้เวลาปลุกเสกอยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ได้บูชาแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าท่านอยู่ใกล้ชิดเราตลอดเวลานะคะ เป็นที่พึ่งทางใจให้กับเราค่ะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราได้ดีนะคะ บูชาแล้วดีมากค่ะ เพราะเป็นวัตถุมงคลนะคะ ที่หนุนค้ำดวงของเราโดยตรง ตั้งแต่บูชามานะคะ การงานที่ติดขัดการเงิน